ข้าวเมาตอซังเกิดจากอะไร มีวิธีแก้ยังไง ชาวนาส่วนใหญ่จะเจออาการข้าวเมาตอซัง ซึ่งเกิดจากสาเหตุจากการหมักฟางที่ไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดแก๊สไข่เน่าซึ่งแก๊สไข่เน่ามีความร้อนสูงทำให้ข้าวไม่โตแค่แกนใบเหลือง โดยส่วนใหญ่ชาวนาจะแก้ด้วยการหมักฟางให้สมบูรณ์ วิธีการแก้ส่วนใหญ่ก็ใช้น้ำหรือจุลินทรีย์ย่อยสลายฟางแต่ต้องใช้ระยะเวลานานในการหมักอย่างต่ำ สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วัน แต่วันนี้พี่ออนมีวิธีไม่ยุ่งยากและไม่เสียเวลานานแถมยังหมักฟางได้สมบูรณ์ ใช้เวลาเพียง สิบ วัน สาม วันย่อย เจ็ด วันเป็นปุ๋ยไม่มีเรื่องแก๊สไข่เน่าไม่เกิดอาการข้าวเมาตอซัง คืนปุ๋ยให้กับนาข้าวเพิ่มจุลินทรีย์ดีให้กับดินเป็นอินทรีย์แท้ไม่มีเคมีเจือปน ข้าวโต สิบ วันขึ้นไปจะเห็นได้ชัดว่าข้าวจะเขียวสมบูรณ์ ลดในการใช้ปุ๋ยลดในการใช้ยาคุมเลนลดในการใช้ยาเก็บหญ้าที่สำคัญแก้ข้าวดีดข้าวเด้งมากวนใจท่านใดต้องการพลิกฟื้นนาข้าวให้กลับมาสมบูรณ์ และไม่เสียเวลาในการหมักฟางง่ายๆเลยค่ะ แค่เปิดใจใช้โดสล็อก ปริมาณต่อขวด หนึ่งพัน ซีซีหรือ หนึ่ง ลิตร ใช้ได้ สามสิบ ไร่อัตราการผสม สาม ฝาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรหมักได้หนึ่งไร่ฉีดพ่นกับถัง แต่ถ้าใช้กับโดรนสามฝาต่อน้ำ ห้า ลิตรได้ประมาณหนึ่งไร่ทำการหมักฟางเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้น จบปัญหาข้าวเมาตอซังและข้าวดีดข้าวเด้งด้วยโดสล็อก